สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาวัดค่า PC ของน้ำครับผม เราจะมาวัดค่าปุ๋ยของผำที่เราเลี้ยงนั่นเองครับผม เริ่มวัดกันเลยครับ บ่อนี้อยู่ที่ 1,240 ครับผม ไปบ่อต่อไปเลยครับ เราเลี้ยงผำครั้งแรกเราก็ต้องมาวัดก่อนครับผม เรายังไม่มีเครื่องวัดค่า pH เลยครับ จุ่มลงไปเลยครับ ค่า PC บ่อนี้อยู่ที่ 1,268 ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม สองบ่อนี้ มาบ่อต่อไปเลยครับผม เนี่ย บ่อนี้จะเยอะหน่อยครับผม เพราะเพิ่งเติมปุ๋ยลงไปเมื่อเช้านี้ครับผม 1,384 ครับผม บ่อต่อไปเลยครับ คราวหน้าที่ผมทำคลิปผมจะนำเครื่องวัดค่า pH มาด้วยครับผม ต่อไปเลยครับ บ่อนี้อยู่ที่ 1,316 ครับผม ท้ายคลิปจะมีสรุปด้วยครับ แต่ละบ่อมีค่า pH เท่าไหร่ ต่อไปครับ บ่อนี้อยู่ที่ 1,318 ครับผม ต่อไปครับผม บ่อนี้น่าจะขยายเร็วสุดแล้วครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ผำอาจจะโตช้าครับ บ่อนี้ก็อาจจะน้อยๆหน่อยเพราะผมไม่ได้เติม ปุ๋ย บ่อนี้อยู่ที่ 1,274 ครับผม เราจะมาเหลืออีกสองบ่อครับ บ่อนี้รู้สึกว่าจะเยอะสุดแล้วครับนะ 1,400 ครับ มาบ่อใหญ่เลยครับ บ่อนี้ บ่อนี้อยู่ที่ 1,172 ครับผม ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราจะมาทำการสรุปกันเลยนะครับ